แล้ว แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว FC ครับผม วันนี้อากาศดี จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวละ ไป ต้นไม้เช้าๆ เด็กๆ เดินมาด้วยนะ ฟ้าสลัว อากาศเย็นเช้าๆ ครับผม อากาศดีๆ วันนี้ ไป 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 อากาศบริสุทธิ์แจ่มใสครับผม เขาค้อวันนี้ ไปดูเสมิร์ดไป ไป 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 โอ้ บรรยากาศ FC สวยนะ ตะวันกำลังจะขึ้นแดงๆ นี่ครับผม วิวทิวทัศน์ เนี่ยที่ทำงาน เป็นพ่อบ้านดูแลหลังนี้ครับผม ดูแลต้นไม้ต้นไร่นะ นี่ครับผม การ์เดเนีย ไป เนี่ย ดู โอ้ มาเสมิร์ด มาดูดน้ำรดต้นไม้นะ ไม่มอม เดี๋ยวถึงก็ไผ่ไหมนี่ <coughs> ระบบน้ำต้องขึ้น 200 แผงมันนะ ใหญ่ ต้องขึ้น 200 ครับผม จะทำงานต้องแดดร้อนๆ ไป กลับกันเถอะเฮ้ย <coughs> มาอย่างนี้ โอ้ แตกยอดเขียวนะ ได้น้ำ FC ได้น้ำดีไง ปิดนี่นะ ใบได้น้ำถึงน้ำดีฮะ แดดร้อนต้องรดน้ำทั้งวันน่ะ เห็นป่ะ ได้น้ำดีนะ ถึงน้ำก็จะเขียว ก็ต้องดูแลรักษาเนี่ย FC ยอดอ่อนดีนะ มาเร็ว ไอ้หมอมาไหนอ่ะ โอ้ ยอดสวยนะ FC มันแผลบเจอ ได้น้ำถึงน้ำไง เนี่ย มันได้น้ำจะเป็นลักษณะนี้ ใบมันแผลบเหมือนยอดผักหวานเลยนะ FC นี่ไงต้น ได้ผาลำนะ FC นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน จะกินไก่นั่งลง จะต้องนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน อุ้ย หวัดดีด้วย ทีแรกหวัดดีด้วย ไปเที่ยวมาเหนื่อยแล้วเลย เอาไปอีกข้างนึง อีกข้างซ้ายล่ะ ข้างซ้ายไหน โอ้โห กินไก่อะสิ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตาให้กิน ฮะ ใส่โซ่กันไง เหนื่อยแล้วใช่ไหม โอเค ได้กินไก่นะ คลิปนี้เช้าๆ ก็มีมาก FC พาเด็กไปเดินเล่นมาแล้วก็พักไปดูปั๊มมาฮะ ปั๊มน้ำแสงอาทิตย์ ขอบคุณมากครับผม FC สวัสดีครับ ขอบคุณนะที่ติดตามทุกกำลังใจนะฮะ คลิปลุงก็มีแต่แบบนี้ครับ FC สนุกดีฮะ ขอบคุณมากครับ ผิดพลาดกราบขออภัย สวัสดีครับ แจ้งแล้ว แจ้งแล้วพวกเรา ไง เดี๋ยวทำงานข้างล่างกันนะฮะ ฮะ ไง แจ้งแล้ว FC เมื่อกี้ยังไม่แจ้งดีนะ แต่ถ้าลิงเลย ลิงดีใจ มันลิงดีใจ ลิงดีใจ ดีใจนะไอ้แซกเนี่ย ไม่รู้ใครลักกินไก่เมื่อคืนนี้แหลนเปล่าไอ้ถัง ฮะ เดี๋ยวพาทำงานข้างล่างวันเนี้ย มาไป นั่งลงก่อน ไม่ได้สวัสดีนานแล้ว นั่งลงก่อนเร็ว โอ้ มันจะตายแล้ว โอ้โห ทำงาน ทำงานกันแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปซีบรรยากาศนะ แจ้งแล้ว ผมตะวัน โอ้ อากาศบริสุทธิ์ FC แฮะ ไม่ต้องขึ้นมา ยัง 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 ไม่ต้องขึ้นตามมา เดี๋ยวตก แดก โอ้โห บรรยากาศดี FC ที่นี่อ่ะ วันนี้อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกอะนะ ฮะ ครึ้มครับผม นู่นหนองไม้นาเรา โอ้ บรรยากาศที่นี่ รีสอร์ทเยอะครับผม เช้าๆ อากาศบริสุทธิ์ นะที่ลุงอยู่นะ FC โอ้ ดูแลแปลงข้างล่าง อ่ะ ไม่ได้สิ ต้องเอาไปด้วย ไม่ได้สิ ฮะ ลง ลงขึ้นมา ตก ฮะ เดี๋ยวไปทำงานข้างล่างกันนะวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฮะ ครับ ผิดพลาดกราบขออภัยครับ สวัสดีครับ คลิปลุงหวดก็มีแต่แบบนี้ครับ FC ดูว่าไม่ต้องซีเรียส